สำหรับเพื่อนๆที่หาร้านเติมเกมนะครับ สำหรับเกมหมาเกมนี้นะครับ ผมแนะนำ e l o s t e r นะครับ เติมโคตรไวแถมแอดมินก็เป็นคนเล่นเกมนี้ด้วยทำให้เข้าใจเกี่ยวกับแพ็คทุกอย่างที่เราเติมอย่างดีนะครับ สามารถขอคำแนะนำจากแอดมินได้ จะเปลี่ยนอาชีพ สี่ห้า แพ็คไหนคุ้มสุดอะไรอย่างนี้ลองถามแอดมินได้เลยนะครับ อย่าลืม e l o s t e r ไว้ในดวงใจด้วยนะครับ ผมใช้ประจำเพราะว่าหัวร้อนไงใช้บ่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Novaling Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวในส่วนของตัวสกิล เก้า ล้านทั้งหมดนะครับ ของสาย sniper นะครับ กับเกม Night Crows นั่นเองนะครับ ก็เราจะไปทีละสกิลเลยนะครับ เริ่มจากสกิลแรกนะครับ Poem of Windstorm นะครับ อ่าผมให้ดูก่อน Poem of Windstorm เนี่ย เป็นสกิลคล้ายๆกับเกมอื่นนะครับ คือเป็นการผลักศัตรูออกไป เมื่อผลักศัตรูออกไปแล้วเนี่ยศัตรูจะติดสถานะ inability นะครับ หรือสามารถไม่สามารถทำอะไรได้สักพักหนึ่ง คือไม่สามารถเล่นสกิลได้สักแป๊บจริงๆ ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า วินะครับ ประมาณนั้น แล้วก็มันสามารถเพิ่มความแรงได้ด้วยนะครับ เป็นเพิ่ม damage ของสกิลเนี้ยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะ เอาความสามารถในการผลัก แล้วก็ทำให้ศัตรูทำอะไรไม่ได้เนี่ยออกไป คือกลายเป็นสกิล อะไรนะ เป็นสกิล ยิงธรรมดาประมาณเป็นสกิลยิงที่มันยิงแรงแรงแรงเฉยๆครับ คือสกิลนี้เนี่ยเป็นสกิล ซี ซี หนึ่งเดียวเลยนะครับของคลาสธนูนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับ ตอนนี้ไม่เห็นสกิลอื่นเลยนะ ที่ทำให้ศัตรูเนี่ย โดน ซี ซี ผลักออกไปแล้วก็อยู่นิ่งไปแป๊บหนึ่งใช่ไหม แล้วก็สามารถเพิ่ม ซี ซี ได้อีกหนึ่งวินาทีจาก Weapon Proficiency นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่านี่ไอ้ตรง Poem Windstorm เนี่ยเพิ่ม Inability อีกหนึ่งวิก็คือทำให้ศัตรูยืนนิ่งอีกประมาณหนึ่งวินาที แต่มันก็มีอีกอันนึงที่ลด cooldown เหลือ cooldown ประมาณสิบวินะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมว่าลด cooldown มันไม่ค่อยจะเป็น เพราะว่าสิบวิเนี่ยเราวนสกิลอื่นทันอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เราใช้ประมาณสองอันนี้นะ อันนี้ใช้ยิงคนนะทำให้เขาศัตรูอยู่เฉยๆ แล้วเราก็ไปยิงซ้ำ หรือจะเพิ่ม damage เอาไว้ยิงมอน อันนี้เราผมยิงมอนอยู่นะ ผมเลยใส่เป็นเพิ่ม damage นะครับ สกิลที่สองนะครับ Critical Blow นะครับ Critical Blow เนี่ยเป็นสกิล passive นะครับที่สามารถซื้อได้ตอนมีเงิน เก้า ล้านเหมือนกัน แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าสกิลนี้เนี่ย ก็เป็นสกิลที่เหมือนกับ passive อื่นๆ คือช่วยเพิ่มในส่วนของทางด้าน damage ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะติดทุกๆ ห้า ครั้งเนะเวลาติดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีคำว่า Critical Blow ขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวดู เวลามันติด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมมันมีคำว่า Critical Blow ขึ้นมานะครับ สามารถติดพร้อม passive อื่นได้นะครับ แบบพวก Tempest หรือว่า Call of the Wind นะครับ สามารถติดได้พร้อมกันเลย เป็นการเพิ่ม ดี พี เอส ติดตัวติดตัวเนี่ยแบบง่ายๆเลย คือแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็คือธนูมันตีธรรมดาเยอะอยู่แล้วครับ ก็คือแบบติดก็คือติดตอนตีธรรมดาอะไรเงี้ยทุกๆห้าครั้งนะครับ ไม่เหมือน Tempest นะ Tempest เป็นแบบว่า โอกาสติดอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อไปนะครับสกิลที่สามนะครับเพิ่งอัพเข้ามาเร็วๆนี้เลยนะครับ เป็นสกิล passive เหมือนกันนะครับ Tenacity นะครับ Tenacity เนี่ยก็คือเป็นสกิลเจาะเกราะนั่นเองนะครับ Damage Reduction Negation นะครับก็คือการเจาะเกราะ ห้า หน่วยนะครับ สามารถอัพได้ สาม ขั้น ขั้นที่ สาม เจาะเกราะ สิบห้า หน่วย ผมถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสกิลที่เพิ่งอัพเข้ามาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ สามารถใช้ได้ all round เลยครับ ทั้ง พี วี อี พี วี พี ยิงบอสยิงคนใช้ได้หมดเลยนะครับ เพิ่มได้ สาม ขั้นอย่างที่เห็นก็คือใช้ต้นน้ำเยอะมาก แต่ว่าถ้าอัพได้ก็คือเร่ง damage ได้เยอะมากในการทั้งยิงคนและยิงมอนนะครับ ทีนี้ผมจะมาสรุปนะว่าสกิลไหนที่เราควรจะซื้อก่อนนะครับ ถ้าเป็นผมเลยนะครับ เท่าที่ลองใช้มาเนี่ย Poem of Windstorm เป็นสกิลแรกที่ควรจะซื้อเลยครับ เนื่องจากสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆไปเจอมอนที่แบบว่าแข็งเอาลงยากใช่ปะการที่มันโดนผลักออกไปเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยมีเวลาในการจบมอนได้เร็วได้มากได้มากขึ้นกว่าแบบกว่ามอนจะมาตีเราทำให้เราเปลืองยาใช่ปะเราก็ผลักมันออกไปก่อน คือมอนตัวนึงถ้าเพื่อนจบช้า เวลาตีไปก็ประหยัดยากว่าให้มันตีเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ผมมองว่าสกิลเนี้ยแม่งเป็นแค่สกิลเดียวของธนูเลย เพราะธนูส่วนใหญ่อะมันจะมีแบบเนี่ยสกิลเขียว Orbital Raid ใช่ปะ Quick Attack แล้วแบบมันสกิลสองอันเนี้ยมันไม่แรงครับ นี่ผมอัพสุดมาแล้วนะ ก็คือ Poem of Windstorm เนี่ยน่าจะเป็นสกิลเดียวที่ผมว่าเป็นสกิลสีฟ้า แล้วก็เป็นสกิลที่ค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อะธนูมันเน้น passive พวกคุณดูดิ แม่งเป็น passive เกือบหมดเลย ใช่ประมาณนั้นผมก็เลยคิดว่า โอเค ถ้าให้ผมเลือกซื้อนะ Poem of Windstorm เป็นสกิลแรกที่ผมจะปลด ส่วนทางด้าน Critical Blow เนี่ย ผมจะเลือกเป็นสกิลที่สองนะครับ เนื่องจากทุกๆการตี ห้า ครั้งเนี่ยมันจะติดแล้วยิ่งเพื่อนมีสัตว์ม่วงเนี่ยตีแค่ ห้า ครั้งอ่ะคือมันแป๊บเดียวเว้ยแป๊บเดียวก็ติดแล้ว แป๊บเดียวก็แบบถึงครั้งที่ ห้า แล้วครับ ก็จะแบบสร้าง damage เพิ่มเติมแล้วถ้ามันติดพร้อมสกิลอื่นแบบติดพร้อม Call of the Wild หรือว่าติดพร้อม Tempest มันก็จะยิ่งแรงยิ่งขึ้นนะครับ แต่ความแรงของ Critical Blow เนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยต่างกับสกิล Call of the Wild เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีแค่ขั้นเดียวเนอะอันนี้มันมี สอง ขั้นแล้ว cooldown มันก็ สาม วิด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆยิงเร็วเกินอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้สามารถจะติดได้รัวๆขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Call of the Wild เนี่ย จริงๆอ่ะมันสามารถเพิ่ม damage ได้อีกนะอันเนี้ยเพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์แต่ Critical Blow เพิ่มได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วอ่ะ ผมเอาไปลง Tempest ให้มันมีโอกาสติดเพิ่มขึ้นดีกว่า มันมีเขาเรียกว่าภาษีในเรื่อง ดี พี เอส ค่อนข้างดีกว่าครับจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่าผมลองมาแล้วเนี่ย เอามาลองปล่อยแบบ map โหดๆอ่ะ ไอ้ Tempest อ่ะ มันติดบ่อยกว่าครับ แล้ว Tempest แม่งเหมือนเห็นผลกว่าเยอะ จริงๆ ครับผม อันนี้ก็คือเป็นข้อสรุปคร่าวของผมนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆมีตังค์เก้าล้านแล้ว สกิลแรกที่ผมแนะนำให้ซื้อคือ Poem of Windstorm นะครับ สกิลที่หนึ่ง อีกสกิลหนึ่งคือ Critical Blow นะครับ เพราะว่าส่วน Tempest เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันต้องใช้เหรียญกิลหรือว่าเหรียญ Contribution ซื้อเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมกลับไปดูให้อีกทีนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ง่ายๆสำหรับคนที่ไม่รู้ว่ามีตังค์แล้วควรจะไปซื้อสกิลอะไรอ่อน ถ้าเกิดถ้าให้ผมเลือกแนะนำเพื่อนๆได้นะครับ คือซื้อสกิลเขียวขาวอะไรอย่างงี้ให้หมดก่อนครับ แล้วก็ค่อยเก็บตังค์ซื้อสกิลอื่นนะครับ เพราะว่า ต่อให้ไม่มีสกิลพวกนี้ธนูมันก็เล่นได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าธนูมัน มันมีแต่ passive แบบอย่างที่ผมบอกสกิลยิงมีแค่สกิลเดียว ถ้าถ้าเก็บตังค์ก้อนแรกได้ เก้า เอ็ม เนี่ย ก็แนะนำซื้อ Poem of Wisdom ก่อนแค่สกิลเดียวนะครับ แล้วก็สกิลอื่นเนี่ยยังไม่ต้องซื้อก็ได้ เก็บตังค์ซื้อสกิลอื่นดีกว่า ตอนนี้เนี่ยผมขาดอีกประมาณหมื่นหนึ่งผมจะได้สกิล Arrow Rain และ Arrow Rain เนี่ยผมว่าน่าจะน่าซื้อมากกว่า เพราะว่ามันใช้แต้มกิลตั้งแสนห้าเนี่ย คือตอนนี้ผมมีแสนสี่หนึ่งและอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งผมน่าจะได้นะครับแสนห้า โอเคครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับสกิล เก้า เอ็ม ทั้งหลายนะครับ ว่าเพื่อนๆควรจะซื้ออะไรก่อน ถ้าชอบเนี่ยก็กดติดตามคลิปไว้กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ